สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการ ต่อ กล่องทีวีนะครับเป็นกล่อง True นะครับของ True นะครับนี่ครับ True ID นะครับ ต่อเข้ากับจอคอมบ้านนะครับผมนี่ครับ จอคอมบ้านก็จะมีพอร์ต DVI กับพอร์ต VGA นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นของ Philips นะครับ ตัวนี้ผมจะลองต่อทั้งสองแบบนะครับผมก็คือ เป็น ออกจาก HDMI นะครับผมมาใส่ HDMI แล้วก็แปลงเป็นพอร์ต ของตัวนี้นะครับนี่ครับใส่กับก็ เป็นพอร์ตของ VGA นะครับ นี่มันจะเขียนว่า output นะครับ output VGA ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสาย DVI นะครับผม ออกจาก HDMI นะครับผม แล้วก็จะต่อเข้ากับช่องนี้นะครับเป็นสายต่ออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูวิธีการเซตค่าอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นจอของ Philips นะครับผม Philips 20 นิ้วนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะลองต่อพอร์ต VGA ดูก่อนนะครับผม นี่ครับ ถ้าเป็น VGA เราจะใช้ชุดนี้เป็นตัวแปลงนะครับ นี่ครับพอร์ตตัวนี้เป็นตัวแปลง ตัวนี้ก็ไม่กี่บาทนะครับสั่งในออนไลน์นะครับนี่เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไป ดูฝั่งตัวนี้มันนะครับมันจะมีใหญ่ฝั่งหนึ่งแล้วก็เล็กฝั่งหนึ่งนะครับผมเสียบตามฝั่งเลยนะครับ นี่ ส่วนขั้นตอนต่อไปเราก็จะเสียบสาย HDMI นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาลองต่อดูก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นภาพหรือเปล่านะครับนี่เสียบ สาย HDMI กับกล่องทูนะครับแล้วก็เสียบตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ชนนิดนึงครับมันจะชนนิดนึงนะครับยาวนิดนึง ทีนี้เราก็ เสียบปลั๊กคอมนะครับ สายไฟจอคอมแล้วก็ อะแดปเตอร์ ลองเลยครับทีนี้ครับ ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับนี่ครับเสียบไฟเดี๋ยวลองเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาลองเปิดจอคอมดูก่อนนะครับ ติดนะครับเดี๋ยวลองทีนี้เราลองเปิดเครื่องดูนะครับว่าจะขึ้นภาพหรือเปล่านะครับ เปิดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะขึ้นภาพของขึ้นเลยนะครับผม ตัวนี้ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับวิธีการต่อนะครับแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเราต้องมา ทำการตั้งค่าก่อนนะครับผม แต่ตัวนี้ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นจอกับยี่ห้อของ Philips ด้วยนะครับผม ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ถ้ามันไม่ขึ้นเราต้องไปเซตค่าก่อนนะครับผมเซตค่าในตัว ตั้งค่าหน้าจอนะครับผม นี่เดี๋ยวดูก่อนมันจะขึ้นมาอีกไหมครับ ครับผมสรุปตัวนี้มันขึ้นเลยนะครับผม แต่ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับเราก็ จะถอดสายตัวนี้ออกนะครับคือเสียบสาย HDMI ไปต่อกับ ทีวีที่มีช่องHDMI เลยนะครับผม ก็ต้องไปเซตค่า ความละเอียดให้ลดลงก่อนนะครับแต่ตัวนี้ มันขึ้นนะครับผมวิธีการตั้งค่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดรูปบ้านนะครับผม รูปบ้านแล้วก็มาตรงจุดนี้นะครับขวามือด้านบนนะครับ นี่ครับที่เป็นฟันเฟืองนะครับผมเข้ามาที่ฟันเฟืองนะครับ นี่เข้ามาตั้งค่านะครับ หลังจากที่ตั้งค่านะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมกลางๆนะครับ นี่ครับลดมาเรื่อยๆครับ มันจะเขียนว่า นี่ครับค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับผมจุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคำนี้นะครับdisplay นะครับนี่เป็น auto นะครับผม นี่ครับมันจะเป็น ตัวนี้ถ้าเราไปติ๊ก auto นะครับ ถ้าติ๊ก auto ก็คือมันจะเช็คความละเอียดของหน้าจอนะครับผมระหว่างตัวกล่องกับตัวหน้าจอนะครับ ทีนี้ผมเซตค่าเอาไว้นะครับผม เนี่ยครับผมล็อกค่าเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเราตั้ง auto มันอาจจะไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวลองเลยนะครับ อ๋อแต่ตัวนี้ติดนะครับผมอ๋อตัวนี้ไม่เป็นไรครับตัวนี้ได้ บางตัวมันจะขึ้นอยู่ที่4K นะครับผม ตัวนี้มันขึ้นแค่ 1080 นะครับมันเลย จอมันเลยแสดงผลนะครับแต่ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับนี่ครับเปลี่ยนเป็น720 ก็ได้นะครับแต่ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะครับมันจะดับไปครั้งหนึ่งแล้วก็ติดคืนนะครับนี่ครับ ถ้าเราจะใช้งานเราก็กดโอเคนะครับแต่ถ้าเราจะ ตัวนี้มันติดแล้วเราก็ยกเลิกไปนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อสายอีกเส้นหนึ่งดูนะครับผมเป็น ใช้พอร์ต DVI นะครับเป็นพอร์ตตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองต่อดูนะครับวิธีการต่อก็ ไม่ยากครับ เดี๋ยวลองไม่ต้องปิดเครื่องนะครับผมต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวลองเลยนะครับถอดสายออกนะครับผม ตัวนี้เราก็จะเสียบ จุดนี้นะครับต่อสาย DVI นะครับ นี่ครับเราก็จะเสียบแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ หลังจอคอมนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่สักครู่ นี่ครับเป็นพอร์ตด้านหลังนะครับ นี่ครับก็จะเป็นพอร์ตด้านหลังนะครับ เราก็เสียบสายเข้าไปครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับผม ดูกันว่าจอจะติดหรือเปล่านะครับ ครับสรุปว่า นี่ครับต่อ DVI ก็ติดนะครับแต่ว่าสีมันเป็นสีม่วงๆนะครับผมสีไม่สวย หรือว่าจะเป็นที่จอนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองสลับจอดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองต่อจอนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นที่จอด้วยนะครับเพราะว่าผมซื้อของมือสองมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองสลับจอดูนะครับเป็นตัวนี้แทนนะครับผม เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนจอดู โอเคครับเดี๋ยวลอง ใส่พอร์ตตัวนี้ครับ ตึ๊บ แล้วก็เสียบเข้ากล่องนะครับผมเดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะสีเพี้ยนหรือเปล่านะครับ ไม่เพี้ยนนะครับผมสรุปเป็นที่จอผมด้วยนะครับผมแต่ก็ต่อได้นะครับนี่ครับ ต่อได้นะครับ ใช้ตัวพอร์ตแปลงนะครับผมแปลงแบบนี้นะครับนี่ DVI ชัดนะครับตัวนี้ชัดเลยนะครับ แต่ปัญหาตัวนี้ก็คือ ตัวนี้มันจะไม่มีเสียงนะครับผมเพราะว่าพอร์ต DVI เนี่ยเสียงมันจะไปกับเส้นนี้นะครับผม ซึ่งมันจะไม่มีเสียงถ้าตัวนี้เราต่อเสียงเราจะต้อง ใส่ตัวนี้นะครับนี่ครับ ใส่ตัวนี้ output ออกกับเครื่องขยายนะครับผม เนี่ยครับถ้าตัวนี้จะต้องเสียบตัวนี้นะครับ output จากตัวแสงนะครับไปแปลงเป็น audio อีกทีนึงนะครับผม นี่ครับที่เป็นแสงสีแดงๆนะครับผมตัวนี้จะต่อเสียงได้นะครับ แต่ถ้าเป็นพอร์ต VGA อย่างนี้นะครับผม VGA อย่างนี้ก็ไม่ยากนะครับผมก็มันจะมีนี่ครับ Audio Output ออกตรงนี้เลยนะครับผม เราก็เอาตัวนี้ไปต่อกับเครื่องขยายลำโพงนะครับผม ก็ใช้ได้เลยนะครับ เสียงนะครับการต่อเสียง ต่อแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะต่อบลูทูธก็ได้นะครับ ตัวนี้มันมีบลูทูธนะครับผมกล่องทูนี่เขาจะมีบลูทูธด้วยนะครับผม เราก็กดไปที่รูปบ้านนะครับรูปบ้านเหมือนเดิมครับ กดที่รูปบ้านนะครับแล้วก็มาที่ฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองมุมบนด้านขวาเหมือนเดิมครับนี่ครับตรงนี้นะครับ เข้ามาเลยครับ นี่ครับกดเข้าไปครับ แล้วเราก็จะเข้ามาที่ รีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับผมนี่เข้ามาครับแล้วเราก็มาที่ตัว เพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะสแกนหานะครับผม นี่ครับของผมมีอุปกรณ์บลูทูธอยู่นะครับผมแล้วก็ ใช้เสียงออกบลูทูธแทนก็ได้นะครับผมก็ต่อได้หลายวิธีนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ไม่ต้องต่อสายนะครับผมก็ง่ายดีครับ นี่ครับแสงสะท้อนนิดนึงครับถ้าเราจะต่อเสียงนะครับลองBT50 นะครับผมเนี่ย กดโอเคเข้าไปนะครับก็กำลังจับคู่นะครับผมนี่ครับ แล้วมันก็จะจับคู่กันนะครับนี่ครับ เราก็ จับคู่อุปกรณ์นะครับ
Bluetooth connected.
นี่ครับเรียบร้อยครับบลูทูธ ต่อเครื่องเสียงเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เสียงก็จะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสียงนะครับ
กลายเป็นสี
พวกสิวที่มันขึ้นมันลดน้อยลงความถี่ในการ
นี่นะครับผมเรียบร้อยครับกับการต่อเสียงนะครับ
ขึ้นอ่ะมันน้อยลง
เยี่ยมเลย เยี่ยม
ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับใช้ได้ครับใช้ได้ทั้ง2พอร์ตเลยนะครับ VGA กับ DVI นะครับผม